เราคงได้ยินชีวิตได้ยินประวัติพี่หรั่งมาเยอะแล้วตลอด สิบ ปีที่ผ่านมาครับ ผ่านสถานพินิจผ่านเรือนจำแต่จุดไหนที่พี่คิดว่าณวันนั้นเนี่ยพี่อยู่จุดที่ต่ำที่สุดในชีวิตแล้ว
คือคำถามเนี่ยถ้าถามผมประมาณสองสามปีที่แล้วเนี่ยนะผมคงจะตอบว่าจุดที่ผมอยู่ในคุกต่ำสุดที่ต่ำที่สุดแล้วรอบสุดท้ายเพราะเหมือนคิดอยากฆ่าตัวตายเหมือนแบบจะถวายชีวิตไม่อยากปล่อยตัวแต่พอถามผมวันนี้เนี่ยผมตกผลึกผมคิดอยู่เรื่อยๆนะคือวันที่ผมเนี่ยเกเรมากแล้วพ่อผมเสียจากผมไปคือพอพ่อเนี่ยเขารักผมเขาดูแลผมแล้วเขาตีผมเขาทำร้ายผมผมเกลียดเขา
อืม
แต่ในความรู้สึกลึกๆเนี่ยเรารักเขา
ครับ
จนครั้งสุดท้ายตอนเป็นทหารเนี่ยคือผมพ้นโทษจากสถานพินิจมาแล้วแล้วก็ไม่ได้กลับเนื้อกลับตัวแต่พ่อขอร้องให้เป็นทหารผมไปแบบนั้นๆเนี่ยไม่ได้เต็มใจไปพ่อผมเนี่ยเขาสัมผัสได้ว่าผมเนี่ยไม่ได้รักเขา
อืม ครับ
และเขาก็เหมือนกับตรอมใจเสียชีวิต
อืม
ตอนนั้นแหละมันทำให้ผมเนี่ยกลายเป็นคนที่รู้สึกผิดมากคิดว่าตัวเองจะทำให้พ่อตาย
อืม ครับ
มันก็เลยทำให้ผมเนี่ยกลายเป็นคนเกเรหนักยิ่งขึ้นทุกครั้งที่เราเสพยาเนี่ยเราเราจะนึกถึงพ่อเรา กูนี่แม่งแบบทำให้พ่อตายเว้ยอ่ะมันมันมันจะเป็น feel แบบเนี้ย แล้วมันก็ทำให้เราแบบเราเป็นคนเลวคนดีไม่ได้หรอกเราก็เลยเดินเส้นทางเกเรหนักขึ้นมันก็ทำให้ผมเนี่ยไปเข้าเรือนจำอยู่เยอะแยะจนเกเรหนักก็เพราะเรื่องพวกนี้ฮะ
อืม ชีวิตโชคโชนขนาดนี้ทุกวันนี้มีลูกสองแล้ว
ครับ
พี่พูดกับลูกยังไง
คือคำถามดีมากนะครับผมไม่เคยปิดบังลูกลูกคนเล็กเดี๋ยวยังไม่รู้เรื่องเพราะหนึ่งขวบเจ็ดเดือนแต่ลูกคนโตเนี่ยผมพาเข้าคุกเนี่ยตั้งแต่อายุสี่ขวบลูกผมคนเนี้ยเป็นเด็กคนเดียวที่เข้าเรือนจำในประเทศไทยมากที่สุดไม่ต่ำกว่าสิบสองเรือนจำ
อืม อืม
พอเรือนจำอนุญาตสี่ขวบผมพาเข้าเลย
ครับ
ลูกผมจะรู้หมดเลยผมบอกเขาเสมอว่าผมพ่อเป็นอดีตโทษพ่อเคยเกเรพ่อเคยติดยาพ่อเคยเข้าคุก
อืม
และพ่อก็พาลูกเลยไปดูคนคุกทั้งหลายเลยแล้วพ่อก็บอกเขาว่าเนี่ยคือคนที่ทำผิด
อืม
คนที่เกเรต้องมานั่งอยู่ตรงนี้ผมก็จะสอนเขาแบบนี้และพ่อเคยเป็นแบบนี้แต่ทุกคนเนี่ย คือคนเขามีคุณค่าเขาแค่หลงผิด
อืม ครับ
คือผมอาจจะโชคดีกว่าคนอื่นคือผมมีด้านดำและมีด้านขาว
อืม
ผมไม่มีด้านเทา
ครับ
งั้นปัจจุบันนี้ผมสีขาวหมดเลยงั้นเวลาลูกอยู่กับผมเนี่ยเขาจะเห็นสีดำและจะเห็นสีขาวผมจะบอกเขาว่าเวลาทำตัวดีสีขาวเนี่ยได้ได้อะไร
อืม
และการทำตัวไม่ดีสีดำเนี่ยได้อะไร
อืม อืม
เขาจะเห็นสองด้าน
ครับ
มีคนเคยถามผมว่าหลัง หลังเป็นอดีตโทษเนี่ย
อา
และหลังดูแลลูกเนี่ย หลังแบบไม่กลัวลูกแบบติดพฤติกรรมนักโทษเคยลงเกเรเนี่ยผมบอกขอโทษทีครับ ผมเป็นอดีตโทษผมเคยเกเรสุดๆเลยแต่เวลาผมดูแลลูกเนี่ย ผมคือคนใหม่